เมื่อพูดถึงการเดินทางที่ผสมผสานความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอัจฉริยะหลายคนอาจนึกถึงยานยนต์ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นบ้านเคลื่อนที่ และในปี 2025 นี้ Volvo ได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัวมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดเพื่อนเดินทาง ที่ไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะแต่คือประสบการณ์แห่งการใช้ชีวิตบนถนน ตั้งแต่แรกเห็นรูปลักษณ์ภายนอกทุกสายตาต้องสะดุดกับเส้นสายการออกแบบที่เฉียบคมของ Volvo ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความสแกนดิเนเวียนที่เรียบง่ายแต่หรูหรา ตัวถังสีเมทัลลิกพร้อมเส้นโค้งที่สอดรับกับไฟหน้าเลดทรงเฉพาะทำให้ไม่ว่าจะจอดที่ใดก็โดดเด่นราวกับงานศิลปะบนท้องถนน ขนาดและมิติของมอเตอร์โฮมถูกคำนวณมาอย่างลงตัว เพื่อให้สามารถขับขี่ได้ง่ายแม้บนเส้นทางที่คับแคบ แต่ยังคงมีพื้นที่ใช้สอยภายในที่กว้างขวางอย่างเหลือเชื่อ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความรู้สึกโปร่ง โล่งและอบอุ่นพื้นไม้แท้และวัสดุพรีเมียมที่ใช้ในการตกแต่งทุกซอกทุกมุม สะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียดแบบวอลโว่พื้นที่ห้องนั่งเล่นถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ โต๊ะกลางพับเก็บได้โซฟาที่สามารถกางออกเป็นเตียงขนาดคิงไซส์และหน้าต่างบานใหญ่ที่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาอย่างเต็มที่ ให้ความรู้สึกเหมือนพักผ่อนในรีสอร์ทมากกว่าการอยู่ในรถ ห้องครัวภายในมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ถือเป็นไฮไลท์ที่หลายคนต้องหลงรัก เพราะถูกติดตั้งด้วยอุปกรณ์ครัวระดับพรีเมียมครบครัน ทั้งเตาไฟฟ้าแบบอินดักชันเตาอบไมโครเวฟ ตู้เย็นขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้ประหยัดพลังงาน และอ่างล้างจานที่มีระบบกรองน้ำอัตโนมัติ ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นสัดส่วนเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานจริงไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล ในส่วนของห้องนอนวอลโว่ให้ความสำคัญกับคุณภาพการพักผ่อนอย่างแท้จริง เตียงนอนขนาดใหญ่ที่ใช้ฟูกเมมโมรี่โฟมเกรดสูง ระบบปรับอุณหภูมิภายในห้องนอนแบบอัจฉริยะที่สามารถควบคุมได้ผ่านสมาร์ทโฟน และไฟส่องสว่างแบบปรับโทนสีได้เพื่อสร้างบรรยากาศให้เหมาะกับการพักผ่อน ทำให้ทุกคืนที่นอนหลับในมอเตอร์โฮมนี้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ ห้องน้ำก็ไม่แพ้กันการออกแบบ